สวัสดีจ้าอยู่ไหนโอ้ดีครับปิดกิจกรรมนะครับสำหรับแคมเปญกางเกงอลิสนะครับเมื่อคืนนอนไม่หลับนะเพราะว่า งานหนักมากนะครับเมื่อวานกดตังค์มาให้แล้วถอนเงินวันเกิดเลยนะปกติผมไม่ถอนนะเนี่ย แสนที่สอง โอเคเรียบร้อยฮะ200,000พอดีนะครับมาตบมือต้อนรับเลยแล้ว คุณนราชื่อเล่นชื่ออะไรพี่ พี่อูนะครับเราต้องวัดกันสดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ วัดของจริงหน่อยไปแอบกินหมูกระทะมาหรือเปล่า 28.5 วัดขึ้นมา โอ้ยผอมกว่าเดิมอีกเหลือเท่าไหร่เนี่ย เอา 28.5 เท่าเดิมเอาเลย 28.5 นะครับตบมือดังๆครับ 200,000 โอ้เลย 200,000 บาท ต่อนะขอบคุณมากครับ
ดีใจครับ ก็พยายาม คุมอาหารทาน amado ออกกำลังกาย ก็สำเร็จก็ <laughs> สบายตัวขึ้นนะครับเวลาพุงยุบอะไรเงี้ยเคล็ดลับก็คือจริงๆผมจะทานเซตก่อนนอน ระหว่างวันเนี่ยเราคุมอาหารด้วย พอมีโครงการนี้เราก็ดีเราอยากลดน้ำหนักอยู่แล้ว แล้วก็มีอะไรมาเป็นแรงจูงใจ แล้วก็ทาน amado ช่วยเนี่ยมันก็ช่วยทุ่นแรงเราออกกำลังกายอย่างเดียวมันก็อาจจะลงช้าหน่อย มีตัวช่วยมันก็ไวขึ้นขอขอบคุณคุณเชนมากครับที่จัดโครงการนี้ขึ้นมา ก็ผมว่าคนได้ประโยชน์เยอะครับ หลายๆคนที่ชนะไม่ชนะก็ทุกคนได้ลดน้ำหนักครับ